สวัสดีค่ะ พี่ตองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการเสิร์ฟชงฟาด by พี่เสิร์ฟกับ
พี่ต่องครับ
ค่ะ พี่ตองค่ะ ก็เพิ่งผ่านบรรยากาศสงกรานต์มา
ใช่ครับแหม่
คือคือคือเขาบอกว่าวันสงกรานต์วันที่สามเขาเรียกวันเนาสิบสี่สิบห้าวันครอบครัวสิบหกวันอะไรคะ
สิบหก
อือหือ
สิบหกวันหวยออก
วันตัวเลขแห่งชาติใช่ไหมคะเออ
<laughs> อ่า
วันสำหรับนักคณิตศาสตร์ค่ะที่เราจะจะมีลุ้นลุ้นลุ้นตัวเลขกันโดยเฉพาะยีพี่ทองสาวกเราอะลุ้นกันตัวโกงเลยเพราะ
ใช่ใช่ ครับ อืม
อะไรเอ่ย
นี
อื่ม
เราจะได้ไปสิงคโปร์กันสำหรับ่ผู้ที่
อืม ใช อืม
มีตัวเลขตรงกับ การออกเลขของรัฐบาลนะ
ค่ะเลขท้ายสองตัวล่างของการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหก
ครับ
เลขที่ออก
เลขที่ออกแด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 กฮะฮะ
พี่ตอบไปพูดอย่างเงี้ยมันเป็นมงคลเอ้ยไม่ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆนะเวลาหวยไม่กระจอกใช่ไหม
ก็ เออ เรื่องก็มันเป็นได้ไงเนี่ย
เนี่ยเหมือนว่ากองสลากอะเขาลงของเขาแช่งเราเปล่าอะเพราะอ้าวงวดเออเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเลขที่ออก
เออ มีเสียงมาแดกแดก แดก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 อืม
ทีแล้วมันแกรกแกรกแกรกอะเออประมาณนั้นใช่
อืมแต่ว่าคนเราก็ฟังอื
ก็แบบอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอะไรว่ายังไม่ทันไรเลยให้พรละตกลงเลขที่ออกคือพี่ทองขา
ม งวดนี้ออกแปดสาม
ไม่ใช่
ฮะ
ออกสามแป
สามแปดเออ
ด แปดสามมาไปบอกอายุเขาทำไมออกอายุเสิร์ฟตกลงออกอายุพี่เสิร์ฟนะคะน้องๆคะออกอายุสามสิบแปดค่ะพี่เสิร์ฟสามสิบแปดก็เลยว่าทุกคนก็ส่งไอ้นี่นะ
สามแปดนะอ๋อ อะไรครับ
พอพอส่งรูปตุ๊กตาแบบเวลาเล่นเฟซกันเนาะมันก็จะมีแบบส่งสติกเกอร์นะก็ร้องไห้กันใหญ่เลยเสิร์ฟก็จงจาน่ะพี่เสิร์ฟก็บอกว่าไม่เป็นไรตัวเองมันยังเหลืออีกงวดหนึ่งไง
อ่า อ๋อ <laughs> เออ อ่า ใช่ใช่แต่งวดนี้
ใช่ไหมคะพี่ตองคะ อืม
ไม่ได้ละ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเราต้องการผู้ที่ไปสิงคโปร์กับเราเนี่ยสองท่าน
ใช
ดังนั้นเนี่ยงวดนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
่ อืม เปลี่ยนอย่างไร
ก็คือ
อืม
เราจะให้ ดูเลขท้าย
อืม
เรียกว่าของสองตัวบนกับสองตัวล่างเอาสองคนเลยนะ
สองตัวบนอืม เอาอย่างนั้นเลยนะเอาสองคนเลยนะเอาให้ได้
อ่า ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วอะพี่เสริมนะพี่ต้องขายกี้เสริมก็คิดมากเสริมแบบกังวล
ว่า
ประเด็นหนึ่ง concern ตรงที่ว่าแบบคือเราต้องเอาเอาสาวกไปสองคนใช่ไหมคะ
อ่า
ก็ว่าคนนึงอ่ะที่ป้าป๋าบอกว่าเออถ้าไปเนี่ยคนนึงก็นอนห้องพี่ตองอีกคนนึงก็นอนกับพี่เสิร์ฟแต่ในพี่เสิร์ฟก็แค่กังวลว่าถ้าเกิดสมมติว่าสมาชิกสองท่านน่ะ
อ่า อืม เออ
เป็นผู้ชาย คือสองคนเลยอ่ะมันก็จะ
เออ
ต้องแบ่งนอนคนละคน
อื
อย่างเงี้ยตัวเองเขา
ม
เขาตื่นเต้น
ไม่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยยกมาห้องพี่ <laughs> ทั้งสองเลย
<laughs> จริงหรือเปล่า
รับไหว
คือว่าไม่เลือกใครเลย
<laughs> ไม่เลือก
รักทั้งสองคน
รักทั้งสองคน
แบ่งก็คนดิเอามาคนนึง
<laughs> อ๋อเหรอ
ไม่แต่จริงๆนะพี่ต้องคิดเหมือนเสิร์ฟมาถ้าเกิดสาวกเราอะโดยรวมก็เป็นผู้ชายอะที่สมัครบัตรอายุอะแล้วถ้าเกิดโชคดีสองคนเป็นผู้ชายทำไงจริงอะพี่ต้อง
อ่า อืมอืม ครับ อื ม
คือตื่นตื่นเต้นแล้วล่ะอยาก
อืม
<laughs> อยากให้ถึงวันนั้น
ใช้จับฉลากเอา
คือคือทุกคนจับฉลากหมดนะแล้วบอกมีหน่อยกับพี่เสิร์ฟ <laughs> กูนอนกับพี่ตองดีกว่า นอนกับฉันที่มีปล้ำเหมือนกันเนี่ยอ่ะเอาขำขำกันไปแต่ก็ก็ก็น่าคิดนะคะพี่เสิร์ฟก็ก็ยังกังวลอยู่เหมือนกันว่าเออถ้าเกิดสมมติว่า
<laughs> ครับ
เป็นน้องผู้ชายมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดตอนนั้นอีกทีหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าวันนี้พี่เสิร์ฟสรุปของที่พี่ตองบอกนิดนึงก็คือว่าวันที่วันที่หนึ่งวิวันที่หนึ่งวันแรงงานนี่
ค่อยว่ากัน เนาะ ใช่ ไม่ใช่วันที่สองพฤษภาครับ
เออ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ต้องเป็นวันที่สอง
วันมันต้องเป็นวันที่สองพฤษภานะคะที่เออเออสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดของประจำวันที่หนึ่งพฤษภาก็คงต้องมานั่งออกวันที่สองเอาแล้ววันที่หนึ่งทำไมไม่ออกอะคะ
ครับ เป็นวันแรงงาน
เป็นวันแรงงาน
ใช่
แปลว่าพี่ต๋องหยุดไหมคะ
หยุด
เอาพี่ต๋องหยุดพี่ต๋องก็ต้องเป็น
แรงงานสิ
เหรอ
อืม
นั้น ความจริงพี่ต๋องได้หยุดเหรอพี่ต๋องแน่ใจ
อ๋อ
ไม่ได้หยุด
ใช่แล้วลืมไป
อืมพี่ต๋องไม่ได้หยุด
มีเขาเรียกว่ามีเทียบเชิญมา
ว้าย <laughs> เทียบเลยนะ
<laughs> มีเทียบเชิญมาบอกว่า
อ่าอ่าว่า
จะมีการแข่งขันตะกร้อที่อยุธยา
ค่ะใช่
ก็เลยอยากให้เราไปชมไป
อืม ใช่
พูดคุยไปทำข่าวอ่า
ไปพูดคุยไปทำข่าว
ก็ยินดีนะ
ยินดีเนาะของคุณปุ๊กชยากรนะคะเพื่อนในเฟซนะคะจะจัดแข่งตะกร้อที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่หนึ่งพฤษภาวันแรงงานก็ประมาณสิบสองทีมแต่ว่าปุ๊กบอกว่าเนื่องจากเออเป็นชมรมในเออเขตนะคะ
ยินดียินดีครับ ครับครับ นี่ ครับ อ๋อ ครับ
ในเขตของของของอยุธยาก็ก็เลยไม่ได้เป็นเปิดโอเพน
ครับ
อะไรประมาณนี้คือแกบอกว่าพี่เสิร์ฟไม่ไม่ต้องเขียนข่าวเยอะเดี๋ยวทีมมาเยอะแล้วรับไม่ไหวอุ้ย
โอ้มีการกลัวด้วยนะ
อุ้ยแกกลัวทีมมาเยอะไม่เป็นว่าเราดังสิเขียนข่าวปุ๊บคนไปสมัครแต่ก็ตลอดตลอดเอาไปนว่าวันที่หนึ่งพฤษภาไม่ได้หยุด
<laughs> ครับ ครับ
จำไว้นะแต่เองอะไม่ได้หยุดนะคะเราก็ไปอยุธยาการเอา
อืม โอเคก็รอดพ้น
ลอดพ้น
การเป็น
แรงงาน
แรงงานไปละ
อ่ะเป็นนักอะไรนะ
<laughs> ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวทีนึงอย่างนี้น้องๆเวลาเออบางคนน่ะเขาถามเสิร์ฟไงว่าพี่เสิร์ฟทำไมเล่นเกมเนี่ยทำไมไม่ตั้งคำถามตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้
ครับ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าเพราะมันจะเป็นการซูเอียใช่ไหมพี่ตอง
ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
เวลานั้นเดี๋ยวผลออกมาแล้วเป็นคำตอบคนนี้อ๋อครับไปบอกคนนี้แล้วไว้แล้วสิใช่ไหมไปเตรียมคนนี้ไว้อยากให้คน่นี้ไปไม่ได้ไม่ได้
อืมอืม อื มใช่ ใช ใช่สิอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าเป็น จากการที่เราเนี่ยได้ประชุมคัดกรองกันอย่างดีโดยการที่
อืมหืม อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปประชุมกันที่ไหนคะ
เราประชุมกันร้านข้าวต้ม
แล้วพี่ตองทำไมอะดรีนาลีนมันหลั่งแล้วคิดเกมนี้ออกมาได้เพราะอะไร
อ๋อ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีเออเขาเรียกมีตัวช่วย
อืม คือ
น้ำครีเอทีฟ
พี่ตอง
<laughs> ฮะ
อยากจะบอกเสริมว่ามันเป็นขวดยาวๆมีรูปสัตว์อะไรอยู่ข้างหน้าข้างหน้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ประ อันนั้นนะประมาณนั้น
อื
มันมันทำให้เขาเรียกว่าความคิดมันออกมา
ม อ่า ใช่ไหม
เป็นรูปแบบที่ดีอืมแล้วก็เนี่ยทำให้เราคิดได้ว่าอ๋อถ้าเกิดเราก็ตามที่รัฐบาลเขาออกเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ก็ไม่มีใครไปกำหนดได้เพราะไม่มีใครไปบังคับรัฐบาลได้
ใช่ใช่ เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าหวยจะออกอะไรเราจะทำอะไรบ้างเราก็จะ
เราก็จะไปซื้อรางวัลที่หนึ่งทันที
เราจะขายบ้าน
โอ้โห
เราจะขายรถ
ใช่แล้ว
เราจะเอาพี่ต่องไปจำนำ
เฮ้อ
<laughs> เราจะเอาเงินมาแทงให้หมดก็คือเราไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ว่า
<laughs> ใช
เอ่อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนงวดนั้นๆจะออกอะไร
ใช่ครับ
หรือว่าพี่ต่องไปล็อก
โอ้ย
ล็อกได้หรือเปล่า
ถ้าล็อกได้ป่านนี้พี่เป็นมหาเศรษฐีไปแล้ว
พี่ต่อบอกว่าตันก็ตันเถอะแกแจกเบนซ์น่ะแต่ฉันล็อกหวยได้ทุกงวดแจกอะไร
<laughs> เออ เออแจกบ้านเลย
<laughs> จริงอะ
<laughs> ได้ดิตอนนี้นี่มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง
ที่ไหนคะ
บนถนนสุขุมวิท
โอ้โหพี่รู้ไหมว่ามันตารางวาละเท่าไหร่สุขุมวิทเนี่ย
แต่เขาไม่ให้ปลูกบ้าน
ทำไมล่ะ
มันอยู่ตรงเกาะกลาง <laughs> ก็บอกอยู่บนถนนสุขุมวิทเลยล่ะ <laughs> เขาไม่ให้ปลูกบ้าน
พี่ต่องอันเนี้ยไม่ได้นัดกันเลยอะเล่นสักขำเอาสักขำมากเลยอันนี้ไม่ได้นัดกันเลยโอเคค่ะถึงไหนแล้วล่ะตัวเอง
ถึงว่าตอนนี้เนี่ย
อ่า
เรื่องเรื่องของการจับฉลาก
อืม
เนี่ยที่กติกาเนี่ย
ค่ะ อือหือ
รับรองว่ายุติธรรม
ค่ะ
แล้วคราวนี้เนี่ยสองรางวัล
อืม
เป็นสองตัวบนกับสองตัวล่างเลยอ่าให้ทุกคนลุ้นกันเอ๊ะแต่ว่าถ้า
โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยนะ ฮะ
ช่วงนี้ยังยังสามารถสมัครได้ไหมเนี่ย
โอ้ยได้เลยค่ะคุณน้องขามาเลยค่ะรีบๆมาเลยใช่ใช่
เออรีบๆเลยนะก่อนที่จะถึงวันที่สอง
ใช่สองแต่นี้น้องๆบอกว่าอ้าวแล้วพอหมดแคมเปญนี้สมัครได้ไหมสมัครได้ต่อค่ะเพราะว่าเราอ่ะจะมีแคมเปญดีๆอย่างเงี้ยตลอดไปเรื่อยๆจะอาจจะพาไปญี่ปุ่น
นะ ไปเรื่อยๆอืม อืม
ไปเกาหลี
อ่า
ไปเชียงใหม่
ฮะ
ไปน่านไป
ไป
ไปไหน
กรุงเทพไปขึ้นเครื่องบินที่ดรีมเวิลด์ฮะ
ไม่คือจริงๆจริงแล้วเป็นไปได้นะเพราะว่าน้องๆบางคนอยู่ต่างจังหวัดไง
<laughs> อ่า อ๋อ
เราก็เอารถตู้ไปรับมาเที่ยวกรุงเทพอ๋อมาไหว้วัดพระแก้วพระบรมมหาราชวัง
อ่า ครับ
สวยอันดับหนึ่งของโลกทัวร์มาเต็มใช่ไหมดีไหมคะแล้วก็อาจจะเอาคนจังหวัดเชียงใหม่ไปเที่ยวสุรินทร์ไปดูช้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ใช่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  อ่าไปเที่ยวภูเก็ต
ไปเที่ยวภูเก็ต
ไปเที่ยวหาดใหญ่
ไปที่ไหนอีกรหัสใหญ่
ไปกินข้าวบ้านคุณปู่
ที่ไหน ใช่ไหมแล้วไปกินฟรีด้วย
<laughs> อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าพูดอย่างนั้น
ไว้
เดี๋ยวเขาปิดร้านหนีเรา
<laughs> ใช่ไหมคะเป็นไปได้ค่ะ แล้วก็จะมีแคมเปญดีๆอย่างเงี้ยตลอดถูกไหมคะพี่ตองคะเพียงแต่ว่าช่วงช่วงตอนเนี้ยก็คือสมัครเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ ครับ
นะคะ วันนี้ก็คืองวดวันที่สองพฤษภานะคะ
ค่าสมัครเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สำหรับ
เยาวชน
นี่ถ้าเป็นประชาชน
ก็สามร้อยบาท
ครับนี่เท่านั้นเอง
นะคะก็ใช่ค่ะสมัครเข้ามาได้เลยนะคะก็วันนี้ก็โอนเงินเข้าบัญชีพี่เสิร์ฟนะคะคุณสิริพรวีระอนุภาพนะคะธนาคารกสิกรไทยนะคะเดี๋ยวจะลองพูดเลขที่บัญชีสิบตัวดูดูซิว่าจะพูดได้ไหมแปดได้จะได้แค่แปดเก้า
นี่ครับ โอเคไม่เป็นไรเขาขึ้นละตอนนี้ขึ้นแล้วล่ะอืมครับ
<laughs> แค่นั้นแหละเดี๋ยวพี่ตองขึ้นได้ ใช่ขึ้นละนะคะโอเคค่ะก็ก็สมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ตองขาวันนี้ก็ยังมีลุ้นเล่นเกมตรงนี้อยู่นะคะค่ะ
อ่ะ ครับ อ่ะ ฝากนิดนึงสำหรับเอ่อตอนนี้
แล้ว ขา อือฮึ
บริษัทมาราธอนอินเตอร์เทรดเนี่ย
ค่ะ
กำลังเขาเรียกว่ามีโปรโมชั่นลูกตะกร้อชุด
ชุดอะไรคะ
สุดประหยัด
ชุดสุดประหยัด
สองศูนย์หนึ่ง สามลูก
โอ้โหราคาอีกพี่ต่องปกติราคาเท่าไหร่ล่ะคะ
ราคาปกติอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท
แล้วขายไหม
ไม่ขาย
เอ้าไม่ขายแล้วมาบอกทำไม
เราขายถูกกว่านั้น
อ๋อเหรออ้าวแล้วขายเท่าไหร่ล่ะคะ
เราขายที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองสามลูกนะ
โอ้โหแค่นั้นเอง ขายสามลูกห้าร้อยเก้าสิบก็
อ๋อใช่
ลดไปเยอะพอสมควรเนาะใช่ไหม
ลดไปเยอะลดไปเยอะนะเป็นการส่งเสริมเยาวชนด้วย
อืมตกอืมตกลงที่พูดชุดเชิ้ตเนี่ยเจ้าของบริษัทเขารู้แล้วใช่ไหมอ๋อเขารู้รู้เขารู้ใช่ไหม
รู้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  แอบกระซิบไป
อ๋อเหรอแอบกระซิบเมื่อกี้ส่งจิตไปแล้วนะตอนนี้พอเรามาพูดถึงเรื่อง Facebook ต้องมาเทปพี่ต่องทราบไหมตอนนี้มันมีเรื่องที่แบบเสิร์ฟรู้สึกเศร้าๆเสิร์ฟรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนๆในเฟซค่ะในส่วนของการที่ว่าโดนแฮ็ก password แฮ็ก Facebook อะไรแล้วแต่เอาเป็นว่าวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ก็ไม่ทำกันดีกว่าเนาะพี่ต่องเนาะเอาเป็นว่าวันนี้เสิร์ฟก็แค่อยากเตือนน้องๆนะคะว่าวันนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่
password ของในส่วนของการเล่น Facebook ก็ควรจะเปลี่ยนทุกๆหนึ่งเดือนแต่เปลี่ยนแล้วก็ต้องจำกันให้ได้ด้วยนะคะพี่ตองขา
อ่า ครับ
นะคะแล้วก็การเล่นแบบสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยค่ะพอเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยบางคนก็ก็จะมักไม่ค่อยออกจากระบบไงเพราะขี้เกียจมานั่งใส่
อ๋อ
password ใหม่พี่เสิร์ฟอยากเตือนว่าเผื่อในกรณีโทรศัพท์หายไปลืมที่ไหน
อื
ถ้าเราไม่ออกจากระบบเขาก็สามารถเข้าไปเล่น
ม
Facebook ได้ทางที่ดีที่สุดเล่นสมาร์ทโฟนอันดับแรกต้องล็อกหน้าจอก่อน
ครับ
ใส่ password ก่อนไลน์เลยเนี่ยล็อกไปเถอะค่ะสองชั้นสามชั้นแต่จำให้ได้อันนี้ก็เป็นการ
อืมอืมอืม อืมอืม
safety ใครเขาเอาโทรศัพท์ไปก็ทำอะไรได้กว่าเขาจะทำอะไรได้ก็ก็ก็กินเวลาพอสมควรเหมือนกัน
เราก็เข้าไปเรียกไปแก้ไขอะไรได้หมดแล้วอืมครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะนะพี่เสิร์ฟก็ ก็แค่เป็นห่วงก็ก็อยากจะอยากจะเตือนนะคะด้วยความปรารถนาดีจากพี่เสิร์ฟเราจะได้เล่น Facebook กันให้มีความสุขดีไหมคะพี่ตองขา
ดีครับอ่ะ
นะคะวันนี้พี่ตองคงจะไม่มีอะไรฝากอะค่ะมีไหมคะ
วันนี้ของฝากจากชลบุรีไม่มีนอกจากข้าวหลามหนองมน
อืม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีตกลงไม่มีคือถ้าเกิดจะให้แกฝากเดี๋ยวแกก็จะดั่งต้นไม้ใหญ่นกบินไปบินมาอีกก็ไม่เอาแล้วอ่ะวันนี้ใช่ไหมคะก็เดี๋ยวไว้เทปต่อไปนะพี่ตงต้องมีอะไรดีๆมาฝากน้องๆหน่อยนะคะเป็นข้อคิดดีๆเขาเรียกว่ามอตโต้เป็นคำคมคติดีๆสำหรับไว้เตือนกันเพราะว่าเรารักกัน
ครับอ่ะ ครับผม ครับ ครับอ่ะวันนี้
นะคะเอาไปรักไหมพี่พี่ตกรักนะอ่ะรักแล้วเราก็ต้องเราก็ต้องลากันไปด้วยความรักนะคะวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะคะวันนี้พี่เสิร์ฟ
รักครับ รักรักรัก ลาไปก่อน ใช่แล้ว พี่ตองครับ
ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Some people think they're always right. Others are quiet.